หลนเต้าเจี้ยวหมูส้มต้มกะทิ ปรุงไม่เผ็ดสูตรเด็ดไทยโบราณ เด่นกะทิสามรสเปรี้ยวเค็มหวาน ผสมผสานรสชาติอย่างลงตัว คว้าตะหลิวตามแอดมินเข้าครัวมาทำพร้อมกันเลย วัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือหมูส้ม แกะห่อแล้วยีให้แยกชิ้นกัน ตั้งหม้อเทน้ำกะทิใส่ลงไป เคี่ยวจนแตกมัน จากนั้นนำหมูส้มลงต้มกับน้ำกะทิสักครู่ จนซึมเข้าเนื้อหมู ตามด้วยเต้าเจี้ยวเม็ดใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วเติมน้ำกะทิลงไปอีกนิดหน่อยคนให้เข้ากัน พอเริ่มเดือดใส่ตะไคร้ หอมแดง พริกชี้ฟ้า และใบมะกรูดฉีกลงไปได้เลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน จะได้กลิ่นสมุนไพร หอมเตะจมูก แบบนี้แสดงว่าพร้อมรับประทานแล้ว ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ กินคู่ผักสดแนม ข้าวสวยร้อนๆ ฟินจน move on ไม่ได้เลยล่ะค่ะ อย่าปล่อยให้น้ำลายสอ กดติดตาม vassana ไว้นะคะ จะพบกับเมนูเด็ด หลนเต้าเจี้ยวหมูส้ม กลมกล่อมหอมกะทิ เนื้อหมูเต็มคำ อร่อยชัวร์